เนาะก็เป็น สั่งหนังสือมานะเพื่อน จริงเมื่อวานจะรีวิวแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานแบบรู้สึก เหมือนจะป่วยๆนะก็เลย นอนพักผ่อนเอาแรงนะวันนี้ก็ยังอาการดีขึ้นมานิดๆยังไม่ถึงกับ 100%นะครับ เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นสั่งผ่าน TikTok นะครับ ก็ เป็นข้อสอบเก่าเนาะ นับจากวันนี้ไปก็เหลือเวลาอีก 46 วันนะเพื่อนที่เราจะเตรียมตัวสอบกพกันในวันที่ 3 สิงหาคม 2568 แล้วนะครับแพคเกจจิ้งก็ โอเคเนาะแล้วก็มีเหมือนเดิมนะมี กระดาษฝนคำตอบอะไรเงี้ย ซึ่ง ในคอร์สที่ผมซื้อไว้อีกคอร์สหนึ่งก็มีนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้เลยนะ เฉลี่ยเนี่ยก็จะ มันจะขายประมาณ 299 นะครับ ก็ไม่แพงไปนะเพื่อนๆแลกกับ อนาคตแล้วก็การสอบผ่านของเราผมว่ามันก็คุ้มนะ สำหรับผมนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะข้างในมีอะไรบ้างเนาะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละปีนะ อันนี้ปี 63 นะ ข้อสอบ 500 ข้อชุดละ 100 ข้อ อันนี้ชุดหนึ่งนะ เราก็จะได้สอบทั้งหมดเนี่ย 500 ข้อ ก็เป็นอนุกรมนะครับ ทั่วไปเลยนะ ฝึกทำในนี้เขียนในนี้นะ เพื่อนๆ พยายามตีกรอบให้มันแคบ นะถ้าเราเขียน short note กว้างเนี่ย เวลาไปสอบจริงๆเราจะจำไม่ได้แล้วก็งงนะ เนาะเราเอาความถนัดของท่านเนี่ยข้อสอบจริงออกอย่างนี้เหมือนกันนะที่เจอ เนี่ยมันจะมีเศษส่วนเข้ามา เรามาดูกันนะว่ามันมีเฉลยให้หรือเปล่า นะครับ ถ้าทำไม่ได้แนะนำให้ เพื่อนๆเนี่ยเปิดดูเฉลยก่อน เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเว้ย ให้รู้วิธีทำว่าอ๋อเหี้ยแม่งทำแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย ใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวดูนะมีไหมเฉลย เฉลยน่าจะแค่บอก เฉลย เฉลยอยู่ไหน อันนี้ให้ดูนะเฉลยยังไม่เห็นเฉลยนะ นะครับ อันนี้ปี 64 นะ เดี๋ยวเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็กด สั่งตะกร้าข้างๆเลยอันนี้รีวิวแบบละเอียดให้เพื่อนๆดูนะ 66 67 นะครับ เห็นไหม ใจหายใจคว่ำนะฮะนึกว่าไม่มีเฉลยนะ เฉลยก็ทำดีครับเฉลย ก็ดูนะฮะเฉลยนี่ต้องเฉลยอย่างนี้นะแทนที่ผมบอกว่ามาดูเฉลยก่อนว่า มันอะไรยังไง มันทำยังไงประมาณนี้เออไม่ใช่อะไรยังไง คณิตศาสตร์คือดูวิธีทำอะดู how to ว่ามันทำยังไงมันถึงได้คำตอบแบบนี้เนาะประมาณนี้เลย อังกฤษก็ศัพท์แล้วก็ที่มา verb 1 verb 2 verb 3ประธานเอกพจน์เติมอะไรพหูพจน์เติมอะไรนะแยกให้ได้เนาะแล้วก็กระดาษฝนคำตอบเนี่ยก็บาบาราเนาะโอเคครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดหัวใจให้ผมด้วยนะ ตื่นมารีวิวแล้วเนี่ยสวัสดีครับ